ลางมรณะ สิ่งที่เรียกว่าลางบอกเหตุนั้นบางครั้งก็อาจจะมาในเชิงของสัญญาบางอย่างให้ผู้ที่ได้ประสบพบเจอนั้นต้องไปตีความกันต่อว่ามันคืออะไรหรือหมายถึงอะไร แต่ก็มีอีกหลายๆครั้งเช่นกันที่ลางบอกเหตุนั้นก็ปรากฏให้เห็นกันแบบค่อนข้างตรงไปตรงมาไม่ต้องตีความให้วุ่นวาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณออนเมื่อราวๆสี่สิบปีก่อนช่วงปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆตอนนั้นคุณออนอายุประมาณสิบขวบ ครอบครัวของคุณออนนั้นอาศัยอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานโดยเช่าบ้านเช่าหลังเล็กๆอยู่ ซึ่งบ้านเช่าหลังนี้นั้นปลูกอยู่ในบริเวณบ้านของข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งก็มีบ้านเช่าปลูกอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันอีกราวๆสิบหลังเลยทีเดียว ในจำนวนผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าเหล่านั้นมีอยู่หลังหนึ่งที่สนิทกับครอบครัวของคุณอ่อนมากคือครอบครัวของป้านง สามีของป้านงนั้นทำงานอยู่ที่เดียวกับคุณพ่อของคุณอ่อน ประกอบกับป้านงนั้นเป็นคนที่ใจดีทำให้ครอบครัวของคุณออนและครอบครัวของป้านงนั้นสนิทกันมากไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำซึ่งนั่นทำให้ลูกๆของป้านงเองก็สนิทกับคุณออนและพี่ๆด้วยเช่นกัน ลูกสาวคนโตของป้านงชื่อพี่หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่สาวของคุณอ่อน จึงทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันมากแม้จะเรียนกันอยู่คนละโรงเรียนก็ตาม วันหนึ่ง คุณออนจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพุธ พี่หญิงก็ได้มานั่งเล่นคุยกับพี่สาวของคุณออนที่บ้านตามปกติ วันนั้นพี่หญิงบอกกับพี่สาวของคุณออนว่า พี่หญิงกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนั้นมีโปรแกรมจะไปเที่ยวกันที่ภูแห่งหนึ่งในจังหวัดเลยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงจึงอยากชวนพี่สาวของคุณออนไปเที่ยวด้วยกัน แต่ช่วงนั้นพี่สาวของคุณออนนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่จึงได้ตอบปฏิเสธไป กำหนดการไปเที่ยวของพี่หญิงและเพื่อนๆนั้นจะออกเดินทางกันตอนเช้ามืดวันเสาร์ ค้างหนึ่งคืนและเดินทางกลับในวันอาทิตย์ โดยทุกคนที่ไปในทริปนี้นั้นล้วนเป็นผู้หญิงทั้งสิ้น ตัวพี่สาวของคุณออนนั้นใจจริงแล้วอยากที่จะไปกับพี่หญิงมากเพราะตัวเองก็อยากจะไปที่ภูแห่งนี้มานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเสียทีพอมามีโอกาสจะได้ไปก็ดันไม่สบายเสียอย่างนั้นทำให้พี่สาวของคุณออนเสียดายมากที่พลาดทริปนี้เพราะจะได้ไปกับเพื่อนสนิทอย่างพี่หญิงด้วย ในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์ก่อนที่จะถึงวันเดินทางนั้นคุณออนมักจะเห็นพี่หญิงมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากปกติที่คุณออนคุ้นเคย เช่นมักจะนั่งเหม่อลอย นิ่งเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจา ดูเศร้าซึม พอเจอหน้าใครก็จะบอกความในใจที่พี่หญิงมีต่อคนคนนั้นให้เจ้าตัวฟัง เช่นตอนที่พี่หญิงมาเจอกับพี่สาวของคุณออนในช่วงสองวันนั้น ทุกครั้งที่เจอก็จะพูดในเชิงที่ว่าพี่หญิงนั้นรักพี่สาวของคุณออนมากเสียดายที่มีเวลาได้คบกันน้อยเกินไป หรือเวลาคุยกับป้านงผู้เป็นแม่ก็จะพูดแต่ว่าการไปเที่ยวครั้งนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นคงไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวอีกพอป้านงถามว่าทำไมถึงจะไม่ได้เที่ยวอีกล่ะพี่หญิงก็บอกว่า เพราะหลังจากนั้นพี่หญิงก็ใกล้จะสอบแล้วคงไม่ได้เที่ยวอีกพักใหญ่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้ที่พี่หญิงแสดงออกมา หลายๆคนก็รับรู้ แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่านั่นจะเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงลางร้ายบางอย่างเลย เมื่อถึงวันเดินทาง พี่หญิงก็ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้ามืดเพื่อไปรวมตัวกันที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ก่อนที่จะออกเดินทางไปยังจังหวัดเลย โดยในวันนั้นพี่สาวของคุณออนก็ได้เล่าให้คุณออนฟังว่า เมื่อคืน พี่สาวของคุณออนฝันเห็นพี่หญิงทั้งคืนฝันว่าพี่หญิงมานั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านใครถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ ได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจอย่างหนัก ในฝันนั้นใบหน้าของพี่หญิงดูหมองคล้ำ สวมใส่เสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อน ดูสกปรกเลอะเทอะไปหมด ไม่เหมือนกับพี่หญิงที่รู้จักในความเป็นจริงเอาเสียเลย เรื่องนี้พี่สาวของคุณออนไม่ได้เล่าให้ใครฟังนอกจากคุณออน เพิ่งมาเล่าในตอนหลัง หลังจากที่บางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นแล้ว ตอนค่ำของวันเสาร์วันนั้นหลังจากที่พี่หญิงได้เดินทางไปเที่ยวก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น คือหมาในละแวกบ้านเช่าอยู่ๆก็หอนกันเกลียวโดยไม่ทราบสาเหตุ เพื่อนบ้านบางคนที่ไม่รู้ว่าพี่หญิงไปเที่ยวกลับเห็นพี่หญิงนั่งอยู่ตรงชานบ้านด้วยท่าทีเหม่อลอยและเศร้าซึม บางคนก็เห็นพี่หญิงเดินอยู่รอบๆบ้านตัวเอง และบางคน ก็เห็นพี่หญิงมานั่งอยู่ข้างๆพี่สาวของคุณอ่อนที่ออกมานั่งเล่นตรงหน้าบ้านตรงที่ที่มักจะมานั่งคุยกับพี่หญิงอยู่เป็นประจำทุกคนที่ได้เห็นพี่หญิงไม่มีใครรู้ว่าพี่หญิงไม่อยู่บ้าน ดังนั้นทุกคนที่เห็นพี่หญิงจึงเถียงคอเป็นเอ็น ว่าพี่หญิงจะไปเที่ยวอยู่ต่างจังหวัดได้อย่างไรในเมื่อพวกเขาเห็นพี่หญิงอยู่แถวละแวกบ้านกันทั้งนั้น ทุกคนต่างบอกว่าเห็นแบบเต็มๆสองตาไม่ได้เห็นแค่หางตาแวบๆต่างมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความไม่สบายใจให้กับครอบครัวของพี่หญิงเป็นอย่างมากเพราะมันไม่ใช่เรื่องดีเลยที่มีคนมาพบเจอพี่หญิงในลักษณะนี้ ฟังดูแล้วเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นลางร้ายยังไงพิกล ในสมัยเมื่อราวๆสี่สิบปีก่อนนั้นการสื่อสารยังไม่ได้กว้างไกลและสะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นแม้ว่าครอบครัวของพี่หญิงโดยเฉพาะป้านงนั้นจะเป็นกังวลใจเพียงใดแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเฝ้ารอการกลับมาของพี่หญิงด้วยความร้อนใจเพียงเท่านั้น จนกระทั่งกลางดึกของคืนวันเสาร์ ขณะที่คุณออนและพี่สาวกำลังนอนหลับกันอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดของยามดึกนั่นเอง คุณออนก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อพี่สาวได้ปลุกให้ตื่นพร้อมกับให้ลองเงี่ยหูฟังเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากหน้าประตูบ้าน เมื่อคุณออนได้ยินก็รู้ได้ทันที ว่านั่นคือเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้อย่างน่าเวทนา และแม้ว่าจะไม่ได้เห็นตัวของผู้หญิงเจ้าของเสียงร้องไห้นั้นแต่ก็รู้สึกได้ว่า เสียงนั้นช่างคล้ายเสียงของพี่หญิงเหลือเกิน ตอนนั้นทั้งคุณออนและพี่สาวเริ่มรู้สึกกลัว ใจหนึ่งก็อยากรู้แต่อีกใจก็ไม่กล้าออกไปดู ความรู้สึกในตอนนั้นบอกให้รู้ได้ในทันทีว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่หญิงแน่นอน เสียงร้องไห้นั้นดังอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็เงียบหายไป ขณะที่หมาในละแวกนั้นก็ส่งเสียงหอนกันเกลียว ทำให้คุณออนและพี่สาวขนลุกซู่นอนกอดกันกลม จนกระทั่งผล็อยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นคุณออนและพี่สาวตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องไห้ของป้านง เมื่อคุณออนออกไปดู จึงพบว่าป้านงนั้นกำลังนั่งร้องไห้อยู่กับคุณแม่ของคุณออน ป้านงได้รับข่าวร้ายจากเพื่อนของพี่หญิงที่ไปเที่ยวด้วยกัน ว่าพี่หญิงนั้นเสียชีวิตแล้วตั้งแต่ตอนเย็นวันเสาร์ เนื่องจากเสียหลักลื่นพลัดตกเขาซึ่งมีความสูงกว่าเจ็ดสิบเมตรในขณะที่กำลังปีนขึ้นไปบนหน้าผาเพื่อชมความงามยามพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าบนภูแห่งนั้น มันเป็นจริงอย่างที่หลายคนคาดการเอาไว้ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมา เพราะเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงสองสามวันนั้นมันบ่งบอกถึงลางร้ายได้เป็นอย่างดี ทั้งการที่พี่หญิงมีอาการเหม่อลอย หรือพูดจาบอกความรู้สึกที่มีต่อใครหลายๆคนก่อนหน้าที่จะออกเดินทาง จนไปถึงมีเพื่อนบ้านเห็นพี่หญิงมาปรากฏตัวอยู่ที่บ้านทั้งๆที่ความจริงนั้นเธอไม่ได้อยู่ ฝันร้ายของพี่สาวคุณออนในคืนก่อนที่พี่หญิงออกเดินทาง รวมทั้งเสียงสะอื้นร่ำไห้ที่คุณออนและพี่สาวได้ยินเมื่อคืน คงไม่ต้องบอกว่าการจากไปของพี่หญิงในครั้งนั้นสร้างความรู้สึกอย่างไรสำหรับคุณออนและพี่สาว รวมทั้งทุกคนที่ได้สัมผัสกับลางบอกเหตุมรณะของพี่หญิง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณออนรู้สึกได้อย่างชัดเจนก็คือ หลายๆคนที่กำลังก้าวเข้าไปหาความตาย ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของชีวิต พวกเขาเหล่านั้นอาจจะสัมผัสรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะมาถึงได้ แต่พวกเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือคาดไม่ถึง จึงไม่สามารถบอกใครล่วงหน้าได้ เหมือนอย่างครั้งนี้แม้ว่าก่อนหน้าที่พี่หญิงจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ จะมีลางบอกเหตุบางอย่าง แต่ก็เหมือนจะไม่มีใครเอะใจหรือเข้าใจในความหมาย จนกระทั่งเกิดเรื่องไปแล้ว ซึ่งมันอาจเป็นเพียงความพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกันเหมือนทฤษฎีสมคบคิด หรือมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุจากใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่าง ที่พยายามสื่อสารมาบอกอะไรกับเรา ก็เป็นได้ หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ